ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับจอร์จมี่ The sky วันนี้เราก็จะมาแคสเกมกันนะครับ นั่นคือเกม Minecraft กัน ไปไปเข้าเกมเลย เอานะครับเราก็อยู่ในเกม Minecraft แล้วนะครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าถ้ามีเสียงอะไรรบกวนเราต้องขออภัยด้วยนะครับมีเสียงรถมีเสียงอะไรนะครับต้องขออภัยด้วย อ่าเราก็จะไปสร้างเซิร์ฟเลยนะครับ ขอเซิร์ฟดีๆหน่อยไอ้น้อง นี่แหละครับเหมาะกับการ สร้างบ้านสถานที่โล่งๆอย่างนี้นะครับเราก็ เวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดหนึ่ง ครับคือผมยังไม่ได้อัปเดตนะครับ เอ่อ สำหรับใครที่อยากให้ cast เกมอะไรนะครับก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ข้างล่างเลย เราต้องหาตอนแรกเราต้องหาตัดไม้ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีไม้ก็ทำอะไรไม่ได้ ทำโอ๊ย จะไปทางไหนดีเนี่ย หาต้นไม้นะครับต้นไม้ทางนู้นมันก็อยู่ไกลเนาะ อ่ะไกลแค่ไหนเราก็จะไป แต่ทำไมมันอยู่บนเขาสูงจัง อ่ะ ไปเรื่อยๆนะครับเราก็หิวข้าวแล้วที่เรียบร้อยแล้วเดินแค่นี้ เพราะว่ามัน เดินเร็วนะครับก็ต้อง หิวข้าวของมันแหละ มามามา อ้าวอ้าว ขึ้นยากเลยเอ้ย ขึ้นดิ ขึ้นดิ อู้ ไม่ขึ้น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 ขึ้นหรือไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะครับก็ต้องไปขึ้นทางนู้น เฮ้ย เร็วเว้ยเร็ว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 ขึ้นโอ้ย ได้แล้วไม้ ไม้สีนี้นะครับ ไม้สีไม่สวยเลย น่าเบื่อก็คือตัดไม้นี่แหละ มาครับ มา มา เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอา part แรกก็จะนานหน่อยนะครับ เฮ้ยยะยะยะ ยะ เฮ้ย เอาเอา มึงอะไรของมึงอะ ตายไปไง เราไม่ปลอดภัยแล้วนะครับหาที่หลบก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงไม้ที่สวย โอ้โห สำหรับใครที่ดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ อ๋อ ไปต่อไป ต่อไป ต่อไป เราขึ้นมาบนนี้แล้วเราก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะเราขึ้นมาบนแดนดินแดนสวรรค์แล้วน้อง โอ้โหไม้ต้นนี้มันไปได้ไงมันเป็นแฉกนะ มันไม่ต่อกันเราจะตัดก็ไปล้มนะครับไม้ครับเป็นอะไรที่เก่งมาก ถ้า อย่างนี้ละดีนะครับถ้าตัดล้มล้มใส่หัวคุณแตกตายได้ รู้เรื่องนะครับมาครับมันสร้างมาอย่างนี้เล่นตาม โอ้ยตัดไม้นะครับเวลานานแล้ว ไม้แค่นี้ไม่พอหรอกนะครับ เราเห็นแกะแล้ว โอ้ ตัดต้นนี้ก็เลิกกันนะครับ ไหนล่ะไอ้แกะ เจ้าขวนข้ามึงเนี่ยมาดิ ไม่หิวข้าวแล้ววิ่งไปไม่ได้แล้ว เราอาจจะตายก่อนได้ แล้วเราก็เห็นแร่แล้วด้วย พอดีครับ มาดิเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วๆ โอ้โหครับนู่นน่ะแร่ ไม่ใช่แร่หรอกถ่าน ผมเรียกถ่านนะครับเรียกง่าย อ่ะปะ เราได้อุปกรณ์ครบแล้ว เราไปไปสร้างบ้านดีกว่า ก่อนเราจะตายเราก็ไปหาอาหารด้วย โอ้ เฮ้ยเราต้องค่อยๆลงนะ ต้องค่อยๆลงยอดโอ้ ยินดี โอ้ถ้ำ เอาเอาเป็นว่าตรงนี้แล้วกัน สองสอง สอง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 สามไม่จำกัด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  ไม่จำกัด ไม่จำกัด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  อ่าคงจะพออยู่นะครับไม้ อ่ะจัดการเลย โอ้โหเสียงลอยเสียงหน้าจอกดนะครับ เพราะกดแรงก็เลยได้ยินเสียงเอาบ้านหลังแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วมันจะนาน มันเป็นมันก็จะความจำผมมันเต็มเร็วนะครับ มันอันตรายต่อความจำผม ถ้ามีเสียงพูดค่อยก็ต้องขออภัยอย่างหนักนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าพูดค่อยอะไรไม่ได้ยินอะไร ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ผมไม่ค่อย พูดนะครับ อ่ะมาหมดแล้ว หิวข้าวแล้วโว้ย อุ้ย ปิดปิด ปิด ปิด ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ แค่นี้ก่อนเราจะค่อยไม่ได้ อาจจะไม่เห็นก็ได้ ครับนี้เราคาบไฟ โอ้ยร้อนเลย หน้าฝนยังจะมาร้อนอีก ครับทุกอย่างมันพร้อมก่อนนะ นี่ นี่ นี่ด้วย ให้มันครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ แค่นี้ก่อน แล้วก็อ่าประตูด้วย ประตูด้านนี้ด้านไหนวะ ด้านนี้นะครับประตูด้านนี้นะครับ อ่ามันด้านนี้เพราะว่ามัน เป็นสถานที่เดินออกไปก็จะเห็นชมวิวนะครับ ปิด เอา อ่ะเอาแล้วนะครับ และขั้นตอนต่อมาเราต้องไปหา หินนะครับ และกับเอ่อทรายด้วย อุปกรณ์ยังไม่ครบเลยไม้ก็หมดแล้วนะแป๊บเดียวเนี่ย ยังไม่หมดนะครับเหลือเยอะ เพราะเรารวยไง ไหนล่ะ ขวาน แล้วก็ นี้เลย อ๋อ มาเลยครับ ฉัน ไม่เคย เฮ้ย เจ็บ เลือดเราเหลือน้อยแล้ว ต้องไปหาที่ อาหารอยู่ในอาหารเรามีเนื้อใช่หรอ นี่เนื้อ แกะครับไปดู สังหารโหดแกะ เราอาจจะไม่ได้นอนก็ได้นะ โอ้ได้แล้วนะครับ อ่าคลิปนี้ก็นานแล้วนะครับก็จะต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ part หน้าก็จะไปหาอุปกรณ์ต่อนะครับอย่าลืมติดตาม part หน้านะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกด like และกด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ สำหรับวันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ <laughs>